ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 14 ผู้คนรอบสนามคลาคล่ำอย่างยิ่ง นางเห็นเหล่าทหารใหม่จำนวน 1,000 คน ถูกจัดให้นั่งชมอยู่ฝั่งหนึ่งของเนินสังเกตการณ์ที่เหลือเป็นทหารชาวหนีเจินจากหน่วยต่างๆหลายยศหลายตำแหน่ง มาเข้าร่วมชมกันจนแน่นขนาด คาดว่าจำนวนผู้ชมทั้งหมดไม่น่าต่ำกว่า 3,000 คนได้กระมัง หลังจากมองคนเสร็จแล้ว หวานหนิงก็มองสำรวจสิ่งกีดขวางในด่านต่างๆ ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างหารือโหดรอบสนาม นี่เป็นการทดสอบการขี่ม้าจริงเสียด้วย ดูแล้วการทดสอบครั้งนี้ คิดว่าเฮ่อเจี้ยนคานคงเตรียมหาทางจัดการนางขั้นเด็ดขาด และทำให้นางอับอายขายหน้าคนหมู่มากจนไม่อาจทนแบกหน้าอยู่ในค่ายทหารได้อีกต่อไป หลังจากเสียงกลองสัญญาณ ซึ่งถูกตีดังห่างๆหยุดลง หัวหน้าใหญ่ยืนอยู่รอบสนามก้าวออกมาทำการคำนับท่านประมุขคานก่อนจะเดินขึ้นหน้าออกมาประกาศกติกาสำหรับการทดสอบในวันนี้ การทดสอบผู้ที่จะขึ้นตำแหน่งหัวหน้านักรบในด่านที่สองนี้ เป็นการทดสอบทักษะการขี่ม้ายิงธนู โดยผู้ที่จะเข้าร่วมทดสอบกับเจ้ามีสองคนก็คือ หัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ หัวหน้าใหญ่กล่าวจบก็ผายมือเชื้อเชิญให้บุรุษนักรบรูปร่างสูงใหญ่สองคนที่สวมเสื้อเกราะเรียบร้อย ให้เดินเข้ามาในสนาม เรียกเสียงโห่ร้องกึกก้องจากรอบสนามได้ทันที เนื่องจากทหารในกองจำนวนหลายพันคน เป็นลูกน้องภายใต้สังกัดของหัวหน้านักรบทั้งสองคนนี้ โดยที่ไม่มีผู้ใดทันสังเกตเห็น ภายในกลุ่มทหารยศในกองที่นั่งจับกลุ่มอยู่นั้น มีปาถูอ๋องหวันเอี้ยนหยงจีนางปะปนอยู่ด้วย หลังจากเสร็จสิ้นงานศพอดีตประมุขคานผู้เป็นบิดา อันที่จริงเขาสมควรเดินทางกลับเมืองปาถู ที่ตนเองกินตำแหน่งเจ้าเมืองทว่าต่อมาเหอเจี้ยนคานพี่ชายต่างมารดากำลังจัดงานอภิเษกเขาจึงจำเป็นต้องรั้งอยู่ต่อ แต่แล้วจู่ๆกลับมีประกาศยกเลิกงานอภิเษกออกมากระทันหันทำให้ผู้คนทั้งหลายตกใจและสับสนงุนงงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ พี่ชายของเขาปลดว่าที่พระชายาตนเองลงมาเป็นพลทหารนายหนึ่ง และให้นางฝึกทหารร่วมกับบุรุษมากมาย ยิ่งกว่านั้นยังให้นางเข้าด่านทดสอบของหัวหน้านักรบอีกด้วย นี่เหมือนเรื่องบ้าบออันใดกัน เด็กหญิงต่างแคว้นคนนั้น ปีนี้อายุเพียง 12 ปี พี่ชายเขาคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ เดิมทีวันนี้ท่านคานมีคำสั่งให้เขาเดินทางกลับเมืองปาถูแล้ว แต่หวันเอี้ยนหยงจีสงสัยใคร่รู้อย่างมาก จึงชะลอการเดินทางออกไปเป็นช่วงเย็น ก่อนจะรอบเข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาคำตอบให้ตนเอง กติกาก็คือ พวกเจ้าทั้งสามจะได้รับลูกธนูคนละ40 ดอก ซึ่งลูกธนูแต่ละดอกจะทำสัญลักษณ์สีอันเป็นตัวแทนของแต่ละคนเอาไว้ และพวกเจ้าต้องขี่ม้าผ่านสิ่งกีดขวางในด่านต่างๆรอบสนาม โดยรอบสนามจะมีเป้ายิงจำนวน 35 เป้าสุกซ่อนเอาไว้ตลอดทั้งสองฝั่ง ผู้ใดที่ยิงเข้าเป้ามากที่สุด และควบม้าวนผ่านทุกด่านจนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นได้รวดเร็วที่สุด ถึงจะเป็นผู้ชนะ ในส่วนของการสกัดกั้นคู่ต่อสู้นั้น สามารถกระทำได้ด้วยวิธีการที่อาวุธคือลูกธนูของแต่ละคนเท่านั้น หากผลปรากฏว่าผู้ที่ถูกยิงเข้าเป้ามากที่สุดเป็นคนหนึ่ง แล้วผู้ที่ควบม้าเข้าถึงเส้นชัยอันดับแรกเป็นอีกคนหนึ่งเพื่อให้ทั้งสองคนนี้ แข่งขันตัดสินชี้ขาดกันอีกครั้ง หัวหน้าใหญ่เงียบลงครู่หนึ่งก่อนจะหันมามองและกล่าวกับหวานหนิงเป็นการเฉพาะ สำหรับเจ้า หากไม่สามารถเอาชนะหัวหน้านักรบทั้งสองคนได้ ก็ถือว่าเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ แต่หากเจ้าเป็นผู้ชนะ รางวัลที่จะได้รับก็คือ อาชาตัวที่ใช้ลงแข่ง มันจะเป็นของเจ้าทันที จากนั้นถึงจะมีสิทธิ์ผ่านเข้าไปร่วมทดสอบในด่านถัดไป หลังจากหัวหน้าใหญ่ประกาศกติกาจบพลทหารนายหนึ่งก็จูงอาชาตัวหนึ่งเข้ามา ทันทีที่เห็นอาชาตรงหน้า หวานหนิงถึงกับยิ้มกว้างด้วยความพึงพอใจ ทำเอาบุรุษรอบสนามที่จ้องมองอยู่ดวงตาพร่างพราย ครานี้เหิดเจี้ยนคานจิตใจกว้างขวางโดยแท้ ยอมให้นางใช้อาชาเหงื่อโลหิตลงแข่ง เจ้าหมาตัวนี้ขนของมันสีขาวเหลือบทองเป็นมัน เงาตลอดทั้งตัว ยามถูกแสงแดดส่องกระทบ เป็นประกายเจิดจรัสงดงาม รูปร่างสง่างามปราดเปรียว ราวกับอาชาสวรรค์ ในชาติก่อน นางเคยมีอาชาเหงื่อโลหิตคู่ใจอยู่ตัวหนึ่งเช่นกัน ทว่ามันได้พลีชีพตายกลางสนามรบไปแล้ว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ใครว่าขอบตาทั้งสองข้างจะร้อนเผาเด็กหญิงรีบกระพริบตาพร้อมสูดลมหายใจเข้าลึก เพื่อปรับอารมณ์ให้มั่นคงดังเดิม พลทหารอีกคนหนึ่งเดินถือชุดเกราะสีเงินขนาดกระทัดรัดสำหรับสตรีตัวหนึ่งมายื่นส่งให้ หวานหนิงเลิกคิ้วมองเล็กน้อย ก่อนรับมาสวมใส่โดยไม่พูดอะไร วันนี้ท่านขานคนเถื่อนช่างมีน้ำใจอย่างยิ่ง เกรงว่าด่านนี้จะมากด้วยอันตรายเสียแล้ว อาชาของหัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ถูกจูงเข้ามาในสนามแล้วเช่นกัน หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสามจึงจูงอาชาของตนเดินไปเตรียมตัวยังจุดเริ่มต้น จากกติกาฟังแล้วช่างไม่ยุติธรรมต่อหวานหนิง ซึ่งเป็นเพียงเด็กหญิงผอมบางคนหนึ่งแม้แต่น้อย นอกจากด่านทดสอบจะหารือโหดราวขุมนรกแล้ว คู่ต่อสู้ของนางยังเป็นหัวหน้านักรบร่างยักษ์ถึงสองคน เมื่อยืนเรียงเทียบกันสามคนแล้ว มีสู้บอกคล้ายตะเกียบถูกขนาบด้วยท่อนซุงใหญ่ แต่ในกรณีนี้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ ในเมื่อนางต้องการเป็นหัวหน้านักรบ ก็ต้องผ่านด่านการทดสอบของตำแหน่งหัวหน้านักรบไปให้ได้ โดยไม่มีข้อยกเว้น เพราะหัวหน้านักรบทั้ง6คนของเผ่านีเจินก็ล้วนแต่ผ่านการทดสอบเช่นนี้มาแล้วทั้งสิ้น หากนางหวั่นกลัวความตาย ก็รีบเอ่ยปากยอมแพ้แล้ว ขอตัวออกไปเสีย ทว่าหวานหนิงไม่มีความคิดที่จะยอมแพ้ แม้เพียงเศษเสี้ยว ในขณะที่คู่ต่อสู้ทั้งสองกระโจนตัวขึ้นมานางกลับกัดปลายนิ้วโป้งของตนเอง ให้โลหิตสีแดงฉานไหลออกมา และจัดการป้ายลงไปที่ตำแหน่งกลางหน้าผากของเจ้าอาชาเหงื่อโลหิตตวัดปลายนิ้วโป้งจากล่างขึ้นบน แล้วกล่าววาจาหนักแน่น สหาย เชื่อใจข้า ไว้ใจข้า เป็นหนึ่งเดียวกับข้า แล้วข้าจะพาเจ้าไปคว้าชัยชนะในทุกสมรภูมิรบ จากนั้นร่างผอมบางก็ตวัดตัวเบาๆเพียงครั้งเดียว ขึ้นไปนั่งบนอาชาด้วยท่วงท่าดุดันองอาจ โดยที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด ทันทีที่วานหนิงขึ้นนั่งบนหลังเจ้าอาชา เหงื่อโลหิตได้มั่นคงแล้ว มันกระโจนตัวตะกุยสองเท้าหน้าขึ้นกลางอากาศ พร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามดังลั่นราวกับขานรับถ้อยคำของนาง ทุกชีวิตรอบสนามต่างตะลึงพรึงเพริด ดูเหมือนว่านางจะเชี่ยวชาญการขี่ม้ามากทีเดียว ที่สำคัญนางกับอาชาตัวนั้นเข้ากันได้เป็นอย่างดี จามินกระซิบข้างหูผู้เป็นนายด้านเหอเจี้ยนข่านไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เพียงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ที่ไม่ได้ยินหวานหนิงขอยอมแพ้ แล้วถอนตัวออกจากการแข่งขัน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าท่วงท่าสง่างามยามขึ้นม้าของนางนั้นทำให้เขาแอบรอบชื่นชมอยู่ในใจ ในเมื่อนางเชี่ยวชาญการขี่ม้าเช่นนี้ คงได้แต่หวังให้นางพ่ายแพ้ในระหว่างการแข่งขัน ครู่ต่อมาพลทหารสามนายเดินนำคันธนูพร้อมด้วยกระบอกบรรจุลูกธนู ไปมอบให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คน ซึ่งขนนกตรงปลายด้ามธนูของหวานหนิงถูกตำหนิเป็นสีแดง ของหัวหน้าสามเป็นสีเขียว และหัวหน้าสี่เป็นสีเหลือง เพื่อความยุติธรรม หัวหน้าสามและหัวหน้าสี่มิได้นำคันธนูคู่ใจมาใช้ลงแข่ง คันธนูที่ทั้งสามใช้ประลองล้วนเป็นแบบเดียวกัน มองเทียบคันธนูกับร่างผอมบางของหวานหนิงแล้ว ออกจะเป็นภาพที่น่าขบขันไม่น้อย เมื่อความยาวของคันธนูตั้งแต่หัวจรดท้ายเกือบเท่าความสูงของนาง หลายคนกำลังลุ้นว่านางจะถือไหวหรือไม่ แต่ว่าภาพที่เห็นกลับทำให้ทุกคนผิดคาด หวานหนิงรับคันธนูมาถือด้วยมือข้างเดียว ก่อนจะลองน้าวสายทดสอบอยู่ 2-3 ครั้ง จากนั้นก็นำกระบอกบรรจุลูกธนูอันหนักอึ้ง2กระบอกนำขึ้นสะพายหลังไขว้กันอย่างคล่องแคล่ว อีก2กระบอกรัดเข้ากับบังเหียนห้อยอยู่สองข้างแผงคอม้า ซึ่งแต่ละกระบอกบรรจุลูกธนูจำนวน10 ดอก เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพแล้ว กองสัญญาณจึงถูกตีลั่นกังวาน อาชาทั้งสามพลันวิ่งออกตัวรวดเร็วประดุจลมพายุ ผู้แข่งขันทั้งสามไม่มีผู้ใดถือแส้ม้า เนื่องจากมือข้างหนึ่งต้องถือคันธนู ส่วนมืออีกข้างต้องกุมบังเหียนบังคับม้า หากต้องการจะออกคำสั่งอาชาใต้อานัตจึงทำได้เพียงใช้เท้ากระทุงท้องม้า หวานหนิงใช้ส้นเท้ากระทุงท้องม้าสีขาวทองของนางหนักๆเร็วๆ เร่งทะยานความเร็วอย่างสุดกำลัง จนม้าของนางพุ่งทะยานนำม้าอีกสองตัวของคู่แข่งทิ้งห่างไปหลายช่วงตัว เหอเจี้ยนคานลอบยกยิ้มบางชื่นชมหวานหนิงอยู่ในใจ เด็กปีศาจมีทักษะการขี่ม้าดีเยี่ยม อีกทั้งมีความรู้กว้างขวางมากทีเดียว นางรู้ว่าอาชาเหงื่อโลหิตจัดเป็นม้าแรงต้น หากต้องการช่วงชิงชัย โอกาสทองของนางก็คือช่วงแรกที่ม้าเริ่มออกวิ่ง นางจึงอาศัยช่วงเวลานี้เร่งความเร็วแล้วรีบยิงศรให้เข้าเป้าเพื่อทำคะแนน หวานหนิงทะยานม้าพลางกวาดตามองสำรวจรอบทิศทาง สนามประลองแห่งนี้เป็นวงกลม รอบเนินดินสูง ซึ่งเป็นยอดเนินดินเป็นที่ตั้งของแท่นพิธี และบริเวณจุดชมการประลอง โดยจุดเริ่มต้นของสนามที่อยู่ด้านหน้าสุดก็คือจุดสิ้นสุด ในทุกระยะจะมีพลทหารยืนประจำการ และเนื่องด้วยสนามโค้งเป็นวงกลม เด็กหญิงจึงมองเห็นเพียงเส้นทางเบื้องหน้าในระยะ10 จ้างเท่านั้น ซึ่งตรงจุดนี้นับว่าเป็นข้อด้อยของนาง เพราะนางไม่รู้จักสถานที่ตรงข้ามกับคู่ต่อสู้ทั้งสองคนที่เจนสนามเป็นอย่างดี ด่านแรกที่หวานหนิงกำลังเผชิญในเบื้องหน้านี้ เป็นทางหินขรุขระสูงชันจนเกือบตั้งฉาก เด็กหญิงใช้ส้นเท้ากระทุงท้องม้าแรงๆ เพื่อกระตุ้นให้ม้าเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นอีก เนื่องจากเส้นทางด้านหน้าสูงชันอย่างยิ่ง หากความเร็วไม่เพียงพอ เจ้าหมาจะไร้เรี่ยวแรงส่งในการดีดตัว ราวกับว่าหวานหนิงและอาชาคู่ใจสื่อประสานกันได้ดี เจ้าอาชาเหงื่อโลหิตทะยานพุ่งไปข้างหน้าราวกับเหินบิน สายตาคมกริบของเด็กหญิง มองเห็นเป้าธนู5 อันตั้งสลับฟันปลาอยู่หลังพุ่มหนามตรงทางสูงชันพอดิบพอดี หากสายตาไม่ดีเยี่ยม หรือว่าควบม้ามาเร็วเกินไป อาจทำให้มองไม่เห็นเป้าธนูทั้งหมดได้ หวานหนิงใช้สองขาหนีบท้องม้าแน่น เพื่อพยุงกาย เนื่องจากนางต้องปล่อยมือจากบังเหียน เพื่อขึ้นลูกธนูเตรียมเล็งยิง แต่การปล่อยมือขณะที่ม้ากำลังทะยานวิ่งขึ้นที่สูงชัน ด้วยความเร็วสูงนั้น อันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นการที่ทรงตัวและยิงธนูให้เข้าเป้าในช่วงเวลาอันน่าหวาดเสียวนี้ จึงเป็นเรื่องยากเย็นเอาการ สำหรับผู้อื่นแล้วก็แล้วไปเถิด แต่อดีตแม่ทัพหญิง ฉายาเทพสงคราม เรื่องเพียงเท่านี้จะนับเป็นอะไรได้ นางขึ้นธนูทีละดอก เล็งยิงเข้าสู่ใจกลางเป้าธนูทั้งห้า แม่นยำราวกับจับวาง ทั้งสนามพลันเงียบกริบไปครู่หนึ่ง ทุกคนแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง องค์หญิงน้อย จากตาทรงผู้นี้มิใช่เพียงเป็นวรยุทธ์แต่การขี่ม้ายิงธนูของนาง เก่งกาจเชี่ยวชาญ ในระดับแม่ทัพทีเดียว มิน่าเล่า นางถึงกล้าร้องขอตำแหน่ง หัวหน้านักรบ จามิน ผู้เป็นกุนซือกระซิบอย่างตื่นตะลึง แอมชื่นชมอยู่ข้างหูท่านประมุขคาน เหอเจี้ยนขานรับฟังนิ่งเงียบมิเอ่ยคำใด ทางด้านหัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ที่ควบม้าตามมาติดๆก็ยิงธนูเข้าเป้าทั้งห้าเช่นกัน ก่อนจะเร่งกระโจนม้าตามไปด้วยความรวดเร็ว ผ่านพ้นจุดสูงสุดของเนินหินชัน ก็เป็นเส้นทางหินขรุขระดิ่งลาด หวานหนิงกระตุกบังเหียนมาเล็กน้อย ค่อยๆชะลอความเร็ว หากควบม้าดิ่งลงเขาด้วยความเร็วระดับนี้อาจเกิดอันตรายได้ และในตอนนั้นเอง พันเห็นเป้าธนูห้าอันตั้งสลับฝั่งซ้ายขวา เด็กสาวใช้เข่าหนีบท้องม้าแน่น ก่อนรีบล้วงหยิบลูกธนูขึ้นน้าว เล็งยิงด้วยความรวดเร็ว ลูกธนูแต่ละดอกเข้าเป้างดงาม ผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนก็ยิงเข้าเป้าอย่างง่ายดายเช่นกัน จากนั้นก็เริ่มเร่งความเร็วม้ากระทั่งถึงจุดที่ตีโค้งกว้าง สองนักรบแห่งทุ่งหญ้ากวดกระชั้นเข้ามาใกล้ เมื่อเลยโค้งกว้างมาได้ หัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ลอบส่งสายตาให้กันอย่างมีเลสไน ในจังหวะถัดมา หัวหน้าสามทะยานมาเข้าใกล้หวานหนิง ทางฝั่งขวามือ จากนั้นก็ยิงลูกธนูแฉลบลงดินดอกหนึ่ง พุ่งเฉี่ยวขาหน้าของเจ้าม้าสีขาว ของหวานหนิงไปเพียงนิดเดียวเท่านั้น เจ้าอาชาเหงื่อโลหิตตกใจทำท่าจะพยศทว่าหวานหนิงกระตุกบังเหียนปรามเอาไว้ได้ แต่มันก็ตกใจจนวิ่งหักเลี้ยวเบี่ยงออกนอกเส้นทาง หัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่เผยรอยยิ้มสะใจตรงมุมปาก ก่อนจะห่อตะบึงม้าขึ้นนำไปอย่างงดงาม วันนี้ทั้งสองได้รับคำสั่งมาแล้วว่า ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้หวานหนิงพ่ายแพ้ให้ได้ ดังนั้นเมื่อครู่หัวหน้าสามจึงรีบยิงสกัดเอาไว้ก่อน แต่กระนั้นเอง หัวหน้าสามก็ทำเพียงยิงลงพื้น ให้ม้าตกใจและเปลี่ยนทิศทางเท่านั้นมิกล้าทำอันตรายอดีตว่าที่พระชายาแต่อย่างใด ขอเพียงคนมีตาย่อมดูออก แล้วพวกเขาที่อยู่รับใช้ใกล้ชิด จะดูไม่ออกได้อย่างไรว่าท่านคานมีไมตรีต่อดารุณีน้อยนางนี้มากทีเดียว พอหากเป็นสตรีอื่น กล้าโอหัง ปฏิเสธการแต่งงานกับท่านคานต่อหน้าทุกคน เกรงว่าท่านคานคงจับโยนเข้าหอคณิกาในค่ายทหารไปแล้ว ไม่ตามอกตามใจ ยอมกระทำเรื่องวุ่นวายเช่นนี้ แม่ม้าจะเบี่ยงออกนอกเส้นทาง แต่ก็เป็นเพียงครู่เดียวเท่านั้น หวานหนิงไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด ริมฝีปากหยักยิ้มประหลาดออกมาแวบหนึ่ง รีบชักม้ากลับเข้าสู่เส้นทาง แล้วควบทะยานตามไปติดๆอ๋อหัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ขึ้นนำพี่หนิงไปแล้ว ไม่นะ พี่หนิง เร็วเข้า เร็วกว่านี้อีก องค์หญิงสู้หลี่ลุ้นจนตัวโกง ทนนั่งนิ่งเฉยต่อไปไม่ไหว ถึงกับลุกขึ้นไปยืนชะโงก อยู่หน้าแท่นพิธีหนำซ้ำยังตะโกนเสียงดัง ไม่สมกับที่เหอเจี้ยนคานเพียรเอาคัมภีร์จริยธรรมสตรีมาให้อ่านสักนิด โวกเวกเกินไปแล้วสู้หลี กลับมานั่งเดี๋ยวนี้ คนเป็นพี่ชายกุมขมับเอ็ดอึง พี่ใหญ่ข้าทนนั่งดูเฉยๆไม่ไหวหรอกข้าลุ้นเอาใจช่วยพี่หนิงตื่นเต้นจนจะเป็นลมอยู่แล้ว องค์หญิงแสนซนปฏิเสธพี่ชายโดยที่ไม่หันกลับมามองด้วยซ้ำ ถ้าเจ้าไม่มานั่งดีๆพี่จะให้เจ้าหกจับเจ้ามัดแล้วแบกกลับไปส่งที่วังเดี๋ยวนี้ไม่ต้องดูแล้ว เหอเจี้ยนคานดุโดยใช้น้ำเสียงเคร่งขรึมขึ้นสามส่วนจนองค์หญิงสู้หลี่ต้องยอมเดินหน้าคว่ำกลับมานั่งที่เดิมอย่างไม่พอใจแล้วความไม่พอใจนี้ก็ถูกส่งต่อไปยังคนที่รับคำสั่งในการจับมัดด้วยปลายหางตาขององค์หญิงน้อยจึงตวัดมองค้อนหัวหน้าหกคนถูกมองค้อนทำตัวไม่ถูกรีบก้มหน้าหูแดงหน้าแดง มีใช่เฉพาะบนแท่นพิธีที่เกิดการโวกเวกพอยามนี้ตรงเนินเขาด้านล่างซึ่งเป็นบริเวณที่จัดให้ทหารเข้าร่วมชมการประลองก็อึกกระทึกครึกโครมไม่ต่างกัน เฮ้อข้าก็นึกว่านางปีศาจนั่นจะเก่งกาจสักเพียงใดที่แท้เพียงแค่ขี่ม้าได้ก็เท่านั้นดูเอาเถิดหัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่บทขยี้นางได้อย่างง่ายดายน่าขายหน้าจริงๆเคราะห์กรรมประเภทใดกันหนอที่ทำให้ข้าต้องมารู้จักกับนาง โจซัวตะโกนเยาะเย้ยดังลั่นเขาต้องตะโกนเสียงดังเข้าไว้หากเด็กหญิงโอหังผู้นั้นพ่ายแพ้เขาจะได้ไม่ต้องขายหน้าตามไปด้วยเมื่อวันก่อนที่วานหนิงต่อสู้กับหัวหน้าห้าเขากับสางจี้มัวแต่ไปรักษาตัวที่ถูกนางปีศาจเล่นงานจนไม่ได้ดูการประลองพอได้ยินทุกคนบอกว่านางเอาชนะหัวหน้าห้าได้ใจก็คิดว่านางคงพอมีฝีมืออยู่บ้าง ทว่าจากสิ่งที่เห็นในวันนี้เรื่องเอาชนะหัวหน้าห้าได้นั้นเห็นชัดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ โจซัวกล่าวได้ถูกต้องแล้วน่าอับอายจริงๆพวกเรากลับกันก่อนดีหรือไม่ข้าทนดูไม่ไหวแล้ว ทหารใหม่หลายคนเห็นด้วยกับโจซัวแต่ตรงข่ายรีบเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ อีกประเดี๋ยวการแข่งก็จบแล้วรอดูต่ออีกสักนิดเถิด ฝั่งทหารใหม่ทั้งหลายไม่อยากทนดูต่อผิดกับทหารในกองหลายพันคนที่เป็นลูกน้องใต้บัญชาของหัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ตอนนี้ทุกคนพากันโห่ร้องเฮลั่นสุดเสียงหลายร้อยคนถึงกับออกวิ่งไปตามแนวเนินดินเพื่อติดตามไปดูทุกระยะจะได้ไม่คลาดสายตาในสนามแข่งว่าดุเดือดแล้วรอบสนามก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ต่อไปก็เป็นด่านบ่อโคลนหวานหนิงคาดคะเนด้วยสายตา ความยาวของบ่อโคลนน่าจะราวๆ5 ลี้ ในตอนนี้หัวหน้าสามกับหัวหน้าสี่ลุยนำไปก่อนแล้ว ดูจากขาม้าที่จมหายทำให้เห็นว่าบ่อโคลนนี้ลึกมากทีเดียว ม้าทั้งสามตัววิ่งกันอย่างทุลักทุเล แต่กระนั้นก็สามารถผ่านไปจนยิงธนูเข้าเป้าเพิ่มอีกคนละ5 ดอกได้ เคี่ยวกรำผ่านไปอีกหนึ่งโค้ง จึงพบว่าการแข่งขันผ่านพ้นระยะครึ่งทางมาแล้วหวานยังคงเป็นผู้ทางท้าย ด่านต่อไปน่าจะตระหนกอย่างยิ่ง หนทางเบื้องหน้าเป็นขอบผาสองฝั่ง ระยะห่างราวกับ5 จั้ง ถูกพาดเชื่อมต่อด้วยไม้แผ่นยาวที่กว้างเพียง1 ฉือเท่านั้น มองลงไปเบื้องล่างเป็นดงไม้หนามแหลมที่มีความลึกเอาการ หากเกิดพลาดท่าร่วงตกลงไป แม้อาจไม่ถึงตาย แต่แข้งขาคงถึงขั้นพิกลพิการหวานหนิงขมวดคิ้วเล็กน้อยพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึก ด่านนี้ไม่ง่ายอย่างแท้จริง เนื่องจากเมื่อครู่ม้าทั้งสามตัวที่ใช้แข่งเพิ่งจะวิ่งลุยบ่อโคลนมา ขาทั้งสี่ข้างเปียกเปื้อนไปด้วยโคลนเหลว การทะยานม้าบนแผ่นไม้แคบ ผ่านหน้าผาสูงว่ายากแล้ว หากแต่ควบม้าบนแผ่นไม้แคบ ที่เต็มไปด้วยโคลนลื่นย่อมยากยิ่งกว่า มีโอกาสพลาดพลั้งลื่นตกหน้าผาอย่างแน่นอนสำหรับหัวหน้าสามอาจจะผ่านไปอย่างง่ายดายกว่าผู้อื่น โดยเพราะนำอยู่ด้านหน้าสุด แผ่นไม้ที่ม้าของเขาวิ่งเหยียบไปนั้นยังไม่เลอะดินโคลนทว่าสำหรับนางที่ทางท้ายก่อนจะไปถึงตรงนั้นแผ่นไม้ก็คงเต็มไปด้วยดินโคลนอันเปียกลื่นหมดแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องมุ่งหน้าต่อไปมิอาจถอดใจยอมถอยหลังพ่ายแพ้ ไปไป เจ้าข่าวไม่ต้องกลัว เจ้าข้ามผ่านไปได้อยู่แล้ว หวานหนิงกระทุงท้องม้าพร้อมกับกล่าวปลุกปลอบใจมัน เหมือนเป็นสหายผู้หนึ่งหนำซ้ำยังตั้งชื่อให้มันเสร็จสรรพ เจ้าไปไปร้องคำรามเล็กน้อยราวกับไม่ค่อยพอใจนามใหม่อันแสนน่ารักเท่าใด แต่มันก็พุ่งทะยานไปเบื้องหน้าตามคำสั่งอย่างเชื่อฟัง หวานหนิงควบเจ้าไปไปพุ่งตะบึงประดุจสายลมนางต้องบังคับม้าให้วิ่งด้วยฝีเท้ายาวๆรวดเร็ว และให้กีบเท้าม้าแตะสัมผัสกับแผ่นไม้น้อยที่สุด สายตากลมโตเงยขึ้นไปมองเห็นหัวหน้าสามข้ามผ่านไปได้แล้ว ยามนี้เขากำลังเล็งยิงเป้าธนู5 อัน ซึ่งถูกผูกเชือกแขวนเอาไว้ตามกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่ ริมหน้าผาอีกฝั่ง กระแสลมแรงพัดมาเป้าธนูเคลื่อนไหว ยากต่อการเล็งยิงทำให้หัวหน้าสามยิงเข้าเป้าไปในด่านนี้ไปเพียง4 ดอก ส่วนอีก1 ดอกนั้นยิงฉลับพลาดเป้าไปเพียงนิดเดียว ขณะที่หวานหนิงกำลังจ้องมองหัวหน้าสามที่ข้ามผ่านไปได้แล้ว ตอนนี้หัวหน้าสี่เหลืออีกเพียงหนึ่งช่วงม้าก็จะสามารถข้ามไปยังขอบผาอีกฝั่งได้ แต่ในจังหวะนั้น หัวหน้าสี่กลับเอี้ยวตัว หันหลังมายิงธนูปักลงบนแผ่นไม้ในระยะประชิด หมายสกัดไม่ให้ม้าของนางวิ่งผ่านไปได้ทว่ากลับเป็นตัวหัวหน้าสี่เองที่เสียหลัก ทั้งคนทั้งม้าเลื่อนถลายตกจากแผ่นไม้ หวานหนิงที่ควบม้าตามหลังมา เบิกตาตกใจ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ทัพหญิง นางไม่อาจทนเห็นคนร่วงตกหน้าผาไปได้ โดยไม่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แม้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นคู่แข่งที่เมื่อครู่ยิงสกัดนางก็ตาม เด็กหญิงคว้าลูกธนูยิงออกไปสองดอก ปักตึงเข้ากับซอกผาหินใกล้บริเวณจุดที่หัวหน้าสี่ร่วงหล่น ในเสี้ยวพริบตาหัวหน้าสี่คว้าด้ามลูกธนูของนางเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด ก่อนใช้วิชาตัวเบาไต่ทะยานกาย กระทั่งกระโจนตัวกลับขึ้นมาได้สำเร็จ ส่วนม้าของเขาร่วงตกหน้าผาไปแล้ว หวานหนิงพูลมหายใจออกมายาวด้วยความโล่งอก ควบเจ้าไปไปมาด้วยความเร็วสูงสุด เมื่อแผ่นไม้เบื้องล่างมีลูกธนูปักอยู่ เด็กหญิงจึงประเมินสถานการณ์ในหัวอย่างเร่งรีบ นางไม่สามารถหยุดม้าในตอนนี้ได้ มิเช่นนั้นนางอาจเลื่อนถลายตกจากแผ่นไม้ตามหัวหน้าสี่ไปอย่างแน่นอน ในที่สุดหวานหนิงก็ตัดสินใจได้ ย่า ดารณีน้อยตะโกนก้อง พร้อมกับใช้มือข้างเดียวรั้งบังเหียนม้าสุดแรง เจ้าไปไปเหินทะยานกลางอากาศ ข้ามผ่านจุดที่ถูกสกัด และข้ามผ่านศีรษะหัวหน้าสี่ไปอย่างน่าหวาดเสียวทะยานครั้งเดียวก็ผ่านพ้นไปถึงขอบผาอีกฝั่ง พร้อมกับยิงธนูเข้าเป้าครบทั้ง5ดอก ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนที่อยู่บนเนินสังเกตการณ์ตอนนี้ไม่มีผู้ใดล้วนนั่งติดที่ แต่ละคนเผลอลุกขึ้นยืนโดยไม่รู้ตัว เหอเจี้ยนคานก็จ้องมองภาพการแข่งขันไม่กระพริบ ตอนนี้เหลือแค่หัวหน้าสามกับพี่หนิงเท่านั้น พี่หนิงต้องชนะแน่ องค์หญิงสู้ลีตะโกนให้กำลังใจเสียงดัง เหอเจี้ยนคานถอดใจในการห้ามปรามน้องสาวไปแล้ว พอรอบสนามก็ได้ยินเสียงตะโกนโห่ร้องดังลั่นไปหมด ยามนี้เหลือผู้แข่งขันเพียงสองคน เสียงตะโกนให้กำลังใจเริ่มแตกออกเป็นสองฝั่งสองฝ่าย จากแรกฝ่ายหวานหนิงมีแต่คนดูแคลนเหยียดหยาม แต่ว่าเมื่อได้เห็นฝีมือการบังคับม้า ฝีมือการยิงธนู อีกทั้งมีน้ำใจในการช่วยเหลือหัวหน้าสี่เมื่อครู่ ทำให้หวานหนิงเอาชนะใจเหล่าทหารหลายคนไปได้อย่างง่ายดาย นางเก่งมากจริงๆ ตงข่ายกล่าวชื่นชมเสียงดัง นอกจากเก่งกาจแล้ว นางยังเป็นผู้มีน้ำใจ ขนาดหัวหน้าสี่เป็นคนยิงสกัดนางแท้ๆ นางยังมีน้ำใจช่วยเหลือหัวหน้าสี่เลย น่านับถือ น่านับถือ สางจี้รีบพยักหน้าเห็นด้วยทว่าโจซัวกลับเจ้าคิดเจ้าแค้นยิ่งนัก ยังมีอคติต่อหวานหนิงไม่เลิกละ ฮะ นางก็แค่เสแสร้งแกล้งทำดีต่อหน้าทุกคนก็เท่านั้น ไม่มีผู้ใดรู้จักนางดีไปกว่าข้าโจซัวอีกแล้ว นางคือเด็กปีศาจป่าเถื่อนมาเดี๋ยวนางก็แพ้ ในกองผู้หนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นลูกน้องของหัวหน้าสาม เขายืนอยู่ใกล้ๆ ฟังแล้วถึงกับหัวเราะถูกใจโผล่เข้ากอดคอโจซัว เจ้านี่สายตาแหลมคมจริงๆ หัวหน้าสามต้องชนะอยู่แล้ว ข้าก็อยู่ฝั่งเดียวกับนายท่านกองขอรับ ข้าเอาใจช่วยนายท่านหัวหน้าสามอยู่แล้ว เจ้าอ้วนโจซัวได้ทีรีบเอ่ยผสมลง ตรงขายกับซาจี้ หลีตามองสหายพางสายหน้าด้วยความระอา จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ